สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube วันนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนหัวข้อคุยเรื่องเบาๆ เกี่ยวกับวงการดาราบันเทิงของเมืองไทยกันบ้างค่ะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะอาจจะอ้างอิงจากเว็บไซต์ต่างประเทศ เพื่อที่เราจะส่องความเห็นของชาวต่างชาติว่าเขามองหรือว่าเห็นต่างเห็นด้วยยังไงกับวงการบันเทิงบ้านเรานะคะ ในอย่างคลิปนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงประเด็นของคู่รักแห่งชาติ จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากคู่ของแอฟกับนนกุลนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคู่รักแห่งชาติเลยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะชาติไทยเท่านั้น ยังรวมถึงแฟนชาวจีนก็รู้จักคู่แอฟนนกุลด้วยนะ เพราะว่าแอฟเนี่ยเขาดังมานานแล้ว ตั้งแต่เรื่องวานิดาที่เล่นคู่กับพี่ติ๊กเจษฎาพรค่ะ และชาวเน็ตชอบวานิดามาก รู้สึกจะเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ ถ้าจำไม่ผิด ตอนนั้นเนี่ยแอฟเพิ่งอายุน่าจะ ยี่สิบ ปลายๆ สามสิบ ประมาณนี้ค่ะ กำลังสวยเลยแหละ แล้วก็โด่งดังมากๆ ประเทศจีนชอบมากเรื่องวานิดานะคะ สำหรับนนกุลเนี่ยก็ดังมาจากหนังเรื่องฉลาดแกมโกงที่ว่าพอเอาไปฉายถึงเมืองจีนนี่ตอนนั้นเป็น เป็น topic ที่ทุกคนในเมืองจีนพูดถึงอะ โดยเฉพาะวัยรุ่นเมืองจีนอะเขารู้จักนนกุลจากเรื่องนี้นะคะ ก็จะเห็น timing ว่าจากตอนที่แอฟเขาดังจากเรื่องวนิดา มาจนถึงนนกุลดังจากเรื่องฉลาดแกมโกงก็ timing ห่างกันอยู่เหมือนกันนะคะ คราวนี้ส่องความเห็นอย่างแฟนดาราชาวไทย ก็เท่าที่สรุปมาแล้วเราก็เห็นมาก็มีทั้งคนเห็นด้วยเห็นต่างแต่ส่วนมาก อันนี้ตามความเห็นส่วนตัวนะคะ ของ ATube เองก็เห็นว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ว่าแฟนๆเนี่ยต่างเชียร์คู่นี้ คราวนี้มันเป็น topic ที่ว่าแล้วแฟนชาวต่างชาติล่ะ เขารู้สึกแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกับคู่ของแอฟนนกุล ว่าความรักครั้งนี้เขา support หรือเปล่าเหมือนกับแฟนชาวไทยค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อข่าวที่เอาไปลงของประเทศจีนเขาเลยนะคะ ก็พูดถึงเรื่องราวความรักของแอฟกับนนกุลนะคะ ว่ามาเจอกันได้ยังไง แล้วก็เริ่มรู้สึกดีๆกันตอนไหนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยังพูดถึงข่าวคราวของแอฟที่ผ่านมาด้วย ทีนี้เราก็อยากรู้เนอะว่าต่างชาติเนี่ยเขารู้สึกยังไง เอาละค่ะ ไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่อาจจะไปช้าหน่อยนะคะ แต่ค่อยๆดูกันไป อย่างความเห็นของคนที่ตั้งกระทู้นี้ขึ้นมาค่ะ ก็คาดว่าน่าจะเป็นแฟนของแอฟนะคะ แฟนผลงานละครของแอฟที่อยู่เมืองจีนเป็นคนตั้งกระทู้นี้ขึ้นมาค่ะ เขาเริ่มตั้งกระทู้นี้ขึ้นมาโดยพูดว่า แม้ว่าอายุจะแตกต่างกันค่อนข้างมากนะคะ แต่เพราะว่าเป็นแอฟก็เลยไม่เป็นไร ไม่ได้รู้สึกอะไร ตั้งโพสต์กระทู้นี้ขึ้นมาเท่านั้นละค่ะ ก็มีคอมเมนต์ตอบเข้าไปในกระทู้นี้เลยว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ก็เป็นเสียงหัวเราะนะคะ เพราะว่าเป็นแอฟ เรื่องอายุก็เลยไม่เป็นไร ถ้าเป็นดาราผู้หญิงคนอื่น ก็อาจจะรู้สึกแปลกๆเล็กน้อยนะคะ แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าดาราผู้ชายก็คือหมายถึงนนกุลนะคะ เขารู้จักจากหนังเมื่อตอนเรียนมัธยม ส่วนแอฟเนี่ย รู้จักตั้งแต่เขาเด็กๆ อืม ทีนี้นะคะเรามาดูคอมเมนต์ถัดมาค่ะ อืม อย่างคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าเป็นคู่ที่อ่อนโยนแล้วก็สง่างามมาก มีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็รู้สึกได้ถึงความแข็งแกร่งของทั้งคู่ของคู่ความรักนี้ เพราะว่าเมื่ออายุต่างกันก็ย่อมต้องใช้ความอดทนกว่าคู่อื่นๆที่มีอายุไล่เลี่ยกัน อันนี้เราต้องยอมรับนะคะ แล้วก็เห็นว่าทั้งคู่เนี่ยเหมาะสมกันมากๆ และแอฟก็คือเจ้าหญิงวานิดานั่นเอง อ่า คอมเมนต์นี้ก็เห็นได้นะคะว่าทุกคนเนี่ยชอบแอฟในบทบาทของวานิดามากๆ เออพูดได้ถูกมากๆเลยนะคะโอ้ยถ้าเราเป็นแอฟเราก็ดีใจเนอะที่ว่าแฟนต่างชาติก็เห็นว่าไม่ขัดอะค่ะ ไม่ได้ขัดเลย ถัดมาอีกคอมเมนต์หนึ่งเขียนว่าใช่วานิดาหรือเปล่า แล้วก็มีคนเข้ามาตอบว่าใช่วานิดานั่นแหละ คอมเมนต์ถัดมาบอกวานิดา เธอเป็นเจ้าหญิงในใจของฉัน ก็เลยมีอีกคอมเมนต์หนึ่งเขียนเข้ามาทันทีว่า ทั้งสองคนน่ะ เราชอบทั้งคู่แหละ แล้วก็หวังว่าชานนท์เนี่ย น่าจะดูแลแอฟได้เป็นอย่างดี ในที่สุดหลายปีมานี้ แอฟก็หาเจอความสุขที่แท้จริงของตัวเองสักทีหนึ่ง อืม พูดตามตรงว่า ATube ไม่ค่อยได้มีเวลาติดตามผลงานหนังหรือว่าละครซีรีส์ใดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของไทยของเทศคือยุ่งมากๆ เรียกได้ว่าทั้งคู่นี่ทุกฝ่ายสนับสนุนให้ความรักของทั้งคู่เป็นไปได้อย่างสวยงาม อีกคอมเมนต์ถัดมาถ้าเป็นแอฟก็ยิ่งดีใจอ่ะ เขาเขียนว่าถ้าฉันเป็นผู้ชายนะ ฉันก็จีบแอฟแหละ ดูดีงามสง่างามแล้วก็อบอุ่นมากๆ อื้อหือ ถ้าแอฟได้ยินคงตัวลอยเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า เราก็ชอบแอฟเหมือนกัน เจ้าของโพสต์ถึงกลับมาตอบกลับว่า แอฟอะเป็นเจ้าหญิงตั้งแต่ชั้นวัยเด็กแล้วอะ ยิ่งโตก็ยิ่งสวย แล้วก็สวยหวานมากๆ อื้อหือ ชมกันไปไหน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า โอ๊ย พี่สาวแอฟเนี่ยเป็นเจ้าหญิงเลยนะ คอมเมนต์ถัดมาก็บอกว่า โอ้ย เขาทั้งคู่เนี่ยเหมาะสมกันมากๆเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งก็เลยเข้ามาตอบว่า พวกเขาต้องได้ครองคู่กันแน่ๆ ว้าว <laughs> คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ว้าว แต่ก่อนฉันไม่ได้ดูละครเรื่องนี้เลยนะ พอเห็นแล้วอายุมันต่างกัน แต่ตอนเนี้ยฉันประมาณว่าหลงเลยแหละเรื่องเนี้ย น่าจะเป็นเรื่องล่าสุดที่แอฟกับนนกุลเล่นกันมั้งคะ เพราะว่าน่าจะไปฉายที่เมืองจีนเหมือนกัน แล้วคนก็รู้สึก feedback ดีมากนะที่เมืองจีนอะ ชื่อเรื่องอะไรนะ Next Station อะไรนะ ชื่อไทยเดี๋ยวสักครู่นะคะ ที่ของแกมมี่อ่ะ เออ รู้สึกเรื่องเนี้ยจะ feedback ดี เริ่มมี feedback ที่ดีมากๆ ที่ชื่อไทยว่าหารักด้วยใจเธอ คนต่างชาติเขารู้กันในเรื่องอะไรอ่ะ อันใน Next Station อะไรสักอย่างอะเนาะ ใครรู้ก็มาคอมเมนต์ได้นะคะ แต่ชื่อไทยคือหารักด้วยใจเธอ ฉายผ่านทางช่องวิว คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า พี่แอฟจะต้องมีความสุขแน่นอน อืม คอมเมนต์หนึ่งก็รีบเข้ามาสนับสนุนเลยว่า พี่แอฟเนี่ยควรจะได้รับของดีๆสักที จะต้องได้รับสิ่งดีๆสักทีหนึ่งอ่ะ อืม อีกคอมเมนต์ถัดมาบอก โอ๊ย ใครจะไปนึกถึง วันนี้เพิ่งได้ดูละครของทั้งคู่นะคะ ก็น่าจะเรื่องล่าสุดนี่แหละค่ะ ที่ชื่อเรื่องว่า Next Station is Love หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ Next Station is Happiness หรืออะไรประมาณเนี้ย เขาบอกโอ้โหพระเจ้า ประมาณว่าตกหลุมรักเรื่องนี้เลยอ่ะ แล้วตอนเนี้ยรักทั้งคู่ อืม โอ้ย ถ้าใคร ถ้าเป็นแอฟกับชา เอ่อ นนกุลได้ดู feedback อันนี้ของคนจีนนะ จะต้องแบบกรี๊ดอ่ะ ดีใจอ่ะ ผลงานที่ทำออกไปแล้วคนชอบ แล้วก็เรื่องความรัก แต่ละคนไม่ขัดเลยนะ ตั้งแต่อ่านมาเนี่ยไม่มีใครขัดเลย แล้วก็สนับสนุนด้วย ถัดมาอีกคอมเมนต์บอก ดูเป็นคนดีนะ แล้วเด็กคนเนี้ย นอกจากดูเป็นคนดียังหน้าตาดีอีกด้วย แล้วก็อีโมจิว่า ฮ่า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  อืม ก็ชมนนกุลแหละว่าหล่อ แบบดูดีแล้วก็หล่อด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เลยมีคนมาถามต่อว่า เอ๊ะ ผู้ชายคนนี้ใช่ที่เล่นฉลาดแกมโกงพระเอกอะป่ะ แล้วก็เลยมีคนตอบว่าใช่แล้วล่ะ อืม เห็นไหม ฉลาดแกมโกงนี่คือเนื้อเรื่องมันดีอะ แล้วพอไปฉายเมืองจีนเขา รู้สึกนนกุลจะเปลี่ยนลุคหน่อยๆอะนะ เขาก็จำไม่ค่อยได้แล้ว เอ๊ะ แต่คุณคุณว่าใช่หรือเปล่า อืม ก็คนชอบเรื่องนี้กันมากที่เมืองจีนก็เลยค่อนข้าง แล้วก็เป็นแอฟด้วยไง ก็เลยไม่ขัด ถ้าทั้งคู่จะแบบ รักกันเป็นแฟนกันนะคะ โอ้ ดีใจด้วยกับทั้งคู่นะคะ ก็จะเห็นได้ว่า แฟนคลับที่เมืองจีนน่ะ ร้อยทั้งร้อยเลยนะ สนับสนุนความรักของแอฟกับนนกุลค่ะ แล้วก็ ATube ก็ขอให้ความรักของทั้งคู่นะคะ สุขสมหวัง อะไรที่เป็นเรื่องดีๆเรายินดีตามเขาไปเถอะนะคะ ก็มีแต่เรื่องดีๆให้กันโลกนี้สังคมนี้จะได้น่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปแนวเนี้ย อยากจะให้ ATube ลองมาแบบว่า เออ ส่องความเห็นหรือว่าชอบคลิปแนวนี้มาบอกได้นะ เดี๋ยวจะลองหาเนื้อหาดีๆ แล้วลองมาเสนอกัน แล้วก็มาร่วมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ มีความเห็นยังไงก็มาบอกกล่าวกันได้ค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ